เด็กเด็กเด็กเนี่ยเด็กอยู่กับเขาตอนรุ่งกวกกว่่ห <fal diver, S 2> ุ่ัคืออตรถมากเเข้ามาในบ้านองยนอเรารเราเียะต่เดนที่ เร่ทำการตรวร่บาหัวดจไม่แน่เาไม่ตรวจการตรวส่วนลอยถ้าไม่มีที่ผจญรถสังเกตกขรงนโยบิสิ่ง R ลองสว่างสิ่ง R ไปกินอะไละอ้ ไปกองป่าบู้บู้ไปเร็วเรียมาเลยพี่พีได้พูดคุยกับทางเขาไปรับลูกเขามาจากสุรินใช่ไหมคะคแล้วก็มาถึงประมาณทุ่มกว่าแล้วแล้วก็เปิดประตูรถล,ลงมาหนูอยู่ในบ้านหนูทำตู้อยู่ในบ้านครับแล้วเขาก็นั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ง นั <minutes. S 1> ่งคูอยู่ตรงสะคืนนี้นี่มาจากสุรินทร์ใช่แบบไปรับตีรถไปรับแล้วก็กลับมาเลยแล้วก็เล่นน้ำแล้วก็จมเลยเ่อเล่นกันอยู่ตรงนี้แต่เด็ก่ไม่ได้ไม่ได้ลงเล่นน้ากันนะเพราะว่าอีกคนหนึ่งก็ไม่เปียกใช่คแล้วทีนี้พอพักัหนึ่งไม่เห็นลิซ่าก็เลยแม่เขาก็เลยเดินไปหาแล้วเขาก็ร้องว่านี่หนูก็ไม่รู้เห็นแล้วตอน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 นั้นตอนตอนนั้นที่พี่พูดคุยกับทางทางที่ตอนนั้นเขาทําอะไรกันอยู่ครับทำไมเด็กถึงลงไปอยู่ในสะได้ครับเขานั่งกันอยู่ เขานั่งอยู่หน้าบ้านใช่อ๋อแต่เด็กน้องไม่ค่ะเป็นเด็กฝรั่งสองคนนี้ไม่ได้อยู่บ้านหนูคือเขาเขาเหมารถหนูไปรับลูกเขาอยู่สุรินทร์แล้วทีนี้ก็กลับมาก็มาแวะพักคนที่นี่เพราะว่าเขาต้องขับมอเตอร์ไซค์กันเลงครับอ๋อแต่ตอนตอนตอนที่เด็กไปอยู่ในสระนนี้เราเราไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมครับใช้เวลานานไหมครับจนกว่าเขาจะเดินไปถึงแล้วเห็นว่าน้องอยู่ในสระไม่แน่ใจเลยค่ะพี่ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้บอกอะไรใช่ไมัู Radio ้ก็หนึ่งสองนดหนึ่งสองสามสี่ห้านอดห้าตัวหมุนเสร็จก็นานอยู่นะใช่ไอ้นัดเขาบอกเขาบอกว่าเสียเสียไปชั่วโมงแล้ว